กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งครับกับทางด้าน Editinglife Tutorial ครับสำหรับวันนี้อาจจะแปลกตาสักเล็กน้อยเพราะว่าวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการนะครับแชร์คลิปวิดีโอใน Fanpage Facebook ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับว่าจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมคลิปวันนี้กันเลยครับปกติเนี่ยนะครับเมื่อเราเข้าเพจเพจหนึ่งมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเพจเนี้ยผมว่าผมเข้าไปเพจ เคหะ United Academy นะครับเข้ามาเรียบร้อยแล้วผมอยากจะแชร์คลิปนี้นะครับเป็นคลิปการฝึกสปีดต้นของเขานะครับผมก็ไปกดปุ่มแชร์นะครับปุ่มแชร์นะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีการแชร์ตอนนี้นะครับให้เพื่อนนะครับแชร์ไปยังสตอรี่ของคุณนะครับแชร์ลงไปใน Messenger นะครับตัวเลือกเพิ่มเติมคัดลอกลิงก์ฝังครับแชร์ผ่านเนี้ยนะครับอ้าวแล้วทีนี้เราจะไปแชร์นะครับคลิปนี้จะแชร์ยังไงนะครับปกติเนี่ยเราก็ไปกดคำว่าคัดลอกลิงก์นะครับเพื่อทำการ copy link นะครับโดยเขาจะเอา ยู อาร์ แอล ของ Facebook ที่เราต้องการไปโปรโมทเนี่ยนะครับ copy มาครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปที่ Facebook ส่วนตัวของเรานะครับไปวางไว้อย่างนี้นะครับ Ctrl V วางไว้ มันก็จะออกมาคล้ายๆกับ YouTube นะครับที่เราเคยแชร์นะครับมันจะเป็นทรงประมาณนี้นะครับแต่นะครับวันนี้ผมจะไม่ได้สอนแบบนี้ครับผมจะมาสอนอีกแบบหนึ่งครับซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายมากๆนะครับเป็นติดตามรับชมคลิปวันนี้กันเลยครับกับการแชร์คลิปวิดีโอใน Fanpage Facebook ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับโดยต้าสแน็คครับผมเราก็มาเริ่มกันเลยครับผมว่าผมไปเอาคลิปนะครับจากเพจของเคหะ United Academy นะครับเป็นทีมฟุตบอลนะครับเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเอาคลิปนี้ไปแชร์นะครับเป็นอ่าเป็นการแชร์นะครับภายในฟีดของ Facebook ส่วนตัวของเรานั่นเองนะครับโอเคเราจะแชร์ยังไงนะครับมาเราก็มากดที่ปุ่มแชร์กันเลยครับอันดับแรกนะครับกดปุ่มแชร์นะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็มาที่คำว่าตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับนี่ครับตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับตรงนี้นะครับกดคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับมันก็จะโผล่ขึ้นมาครับมีการไปแชร์ไปยังฟีดข่าวแชร์บนโปรไฟล์ของเพื่อนครับแชร์ไปยังกลุ่มครับแชร์ไปยังเพจอื่นๆก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับในกรณีที่เราอยากจะไปแชร์ให้กลุ่มอื่นๆครับเราก็กดไปยังกลุ่มนะครับอ่าตรงนี้ก็จะไปอยู่ที่กลุ่มของอื่นๆนะครับพอเราจะไปที่ตรงนี้ครับเป็นเขียนคำว่าแชร์ไปยังฟีดข่าวนะครับอ่าของเราจะไปตรงนี้นะครับนี่นะครับแชร์ที่ฟีดข่าวนะครับกดไปปุ๊บนะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับหน้าหน้าที่เราแชร์ปกติเลยครับเหมือนกับปีก่อนๆที่เราเคยทำนะครับมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วเราก็พิมพ์ลงไปได้เลยนะครับสมมติว่าผมจะพิมพ์นะครับ โอเคครับ เมื่อเราพิมพ์ลงไปเรียบร้อยแล้ว อาจจะเพิ่มอีโมจินะครับ ก็สามารถเพิ่มได้ เมื่อเราเขียนรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็มากดคำว่าโพสต์ลงไปได้เลยครับ กดโพสต์ปุ๊บนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็บอกว่าฟรี อ่า แชร์ไปยังฟีดข่าวแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เรากลับมาที่หน้า นี้นะครับ refresh สักหน่อยครับ มันก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าฮะ โอเคครับ วิธีการแชร์ง่ายๆครับ ในการแชร์คลิปวิดีโอจาก อ่า ลิงก์ของเพจแฟน Fanpage Facebook ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย อาจจะดูยากสักเล็กน้อยครับ วันนี้เราก็เอาคลิปสั้นๆมาให้เพื่อนๆได้ดูเผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ พบใหม่สำหรับคราวหน้าแล้วกันครับ ผมจะมีอะไรมาฝากก็อย่าลืมกดติดตามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ